สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องยายอ้วนชวนกินแซ่บๆค่ะอีกมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ทอดหมูแดดเดียว ทอดหมูแดดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ที่ยายอ้วนทำขายอ่ะ ที่ยายอ้วนทำขายนะคะ ยายจิ๋ม แต่ว่าลงในช่อง YouTube ก็คือยายอ้วนชวนกินแซ่บๆ นี่ค่ะ ทำหมูแดดเดียวขายด้วย ทำหมูแดดเดียวขายด้วย แพ็คละ 100 ค่ะ มี 200 กรัมนะคะ อร่อย สดสะอาดนะคะ อร่อยมากเนาะ มาลองซิมเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้ แซ่บค่ะ แซ่บ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ดี นี่ค่ะ ช่วงโควิดจังซี่กะมีติดบ้าน มีติดตู้เย็นไว้ เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ บ่มีเสีย เฮาอยากมื้อใดเฮาก็เอาออกมาทอดกินนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เด้อค่ะ ในเฟซ ยายจิ๋มก็สิลงในเฟซ หรือโทรมาสั่งได้ที่ แอดไลน์เข้าไปก็ได้ค่ะ แอดไลน์ของยายจิ๋มก็เบอร์ 0813600853 นะคะ แอดไลน์เข้าไปแล้วก็มาสอบถามได้นะคะ ราคาเราทำใหม่ทุกวัน ทำสดทุกวัน ทำเสร็จแล้วก็ส่งนะคะ ส่งให้กับลูกค้า อร่อยจริงๆเลยค่ะ อร่อยมาก กินกับข้าวพอดีเลย สั่งได้เด้อค่ะ สั่งเข้ามาได้เลย ไลน์ก็ตามที่ แอดไลน์เข้ามาก็ตามที่เบอร์โทรศัพท์ที่ยายจิ๋มบอกอะค่ะ ก็สั่งเข้ามา ส่งซุมื้อค่ะ เฮ็ดซุมื้อ ส่งซุมื้อ ก็สิมีไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ หมูแดดเดียว หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวค่ะ ที่เฮ็ดส่งอยู่ตอนนี้ ไผมักแนวใดกะฟ้าวสั่งเข้ามาเด้อค่ะ เนี่ย เราทำตามออเดอร์ เราไม่ได้มาทำเก็บสต็อกไว้นะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณภาพสินค้ามันจะไม่ได้ ทำวันต่อวัน ทำเสร็จก็ส่ง ทำตั้งแต่เช้า บ่ายโมงเราก็ทำเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็แพ็ค เขาก็ไปส่ง ขนส่ง ส่งเคอรี่ ให้กับลูกค้าก็จะทันกับถึงมือลูกค้าไม่เกิน 2 ถึง 3 วัน เมื่อวานก็ไปส่ง วันนี้ก็น่าจะถึงมือลูกค้าแล้วค่ะ ก็สั่งเข้ามากันเยอะๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ